สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมามินิรีวิวไมโครโฟนจาก Shure นะฮะ ซึ่งผมเองก็ซื้อมาใช้งานเองนะฮะ นั่นก็คือไมโครโฟน Shure MV ห้าสิบเอ็ด นะฮะ ตัวนี้ การออกแบบของไมโครโฟนตัวนี้นะครับ จะอิงมาจาก Shure ห้าสิบเอ็ด ตัวคลาสสิก ตัวอย่างในภาพเนี่ยนะฮะ นั่นแหละฮะ สังเกตว่าเหมือนกันแทบทั้งดุ้นเลย เพียงแต่ว่าตัวต้นฉบับอ่ะมันจะเป็นไมค์ dynamic Shure MV ห้าสิบเอ็ด ตัวนี้ถึงแม้หน้าตาจะคล้ายๆกันนะฮะ ได้แรงบันดาลใจมาแต่ว่าลักษณะการทำงานต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่าไมโครโฟนตัวนี้เป็นไมโครโฟนแบบ Condenser นะฮะ แล้วก็เชื่อมต่อผ่านสาย USB มาลองดูหน้าตากันครับ หน้าตาก็เหมือนตัว Shure ห้าสิบเอ็ด แทบทุกประการนะฮะ ด้านหลังก็มีเท่านี้นะฮะ มีขาตั้งซึ่งของแถมจะดึงออกยากมากนะฮะ ดึงยากมาก ค่อนข้างหนืด เรียกว่าตั้งแล้วอยู่อะไรประมาณนั้นฮะ แล้วก็ตัว body เนี่ยทำจากเหล็กหมดเลยนะครับ ฉะนั้นนอกจากเอามาใช้เป็นไมโครโฟนในการบันทึกเสียงแล้วเนี่ย ผมเชื่อลึกๆว่ามันใช้เป็นอาวุธได้ด้วยนะ คือถ้าฟาดหัวเนี่ยมีหัวแตกแน่นอนอะสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มซ้ายขวาแล้วก็ปุ่มโหมด ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเลื่อน volume นะฮะ วิธีการใช้งานก็คือง่ายๆนะฮะ ตรงนี้กดเพื่อ mute เสียง ตรงนี้กดเพื่อให้เสียงมันออกหูฟังรูหูฟังด้านหลังตรงนี้นะฮะ พอเรากดรูปหูฟังแล้วเราสามารถปรับดังเบาได้จากตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกึ่งๆ touch screen นะฮะ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ส่วนปุ่มโหมดก็แค่กดแล้วก็รอไฟเลื่อนไปเรื่อยๆนะฮะ โดยที่มีทั้งหมด ห้า โหมด โหมดกลางก็คือโหมดแฟลช โหมด speech โหมดร้องเพลงนะฮะ แล้วก็โหมดเครื่องดนตรี แล้วก็สุดท้ายเป็นโหมดใช้ในพื้นที่เสียงดัง ซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการปรับ preset มาให้แล้วนะฮะ ให้เหมาะกับสถานการณ์ต่างๆ นั้นๆนะฮะ ประมาณนั้น ด้านหลังมีเท่านี้ก็มีขาตั้ง แล้วก็ตรงนี้เป็นรูเชื่อมต่อนะฮะ เชื่อมต่อโดยใช้สาย micro USB นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นรูหูฟัง ขาตั้งตรงนี้เนี่ยเราสามารถหมุนออกมา อ่า แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับ boom arm ได้ สามารถหมุนออกมาแล้วก็ข้างในจะเป็นเกลียวนะฮะ สามารถไปเชื่อมต่อกับ boom arm ได้ โดยเกลียวเดิมๆเนี่ยน่าจะเป็น ห้าทับแปด นะฮะ ซึ่งเราก็สามารถหาอะแดปเตอร์ ห้าทับแปด แปลงเป็น สามทับแปด หรือจะเอา ห้าทับแปด แปลงเป็น หนึ่งทับสี่ ก็ได้นะ สามารถใช้งานได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่เรานะฮะว่าจะเอาไปใช้งานแบบไหน ลืมบอกไปครับว่าเสียงที่ได้ยินตอนนี้ผมใช้ไมโครโฟน Zoom เอช วัน นะฮะในการบันทึกเสียง ทีนี้ผมจะตัดไปสู่ขั้นตอนการทดสอบเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้กันครับ
สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้ผมใช้ไมโครโฟน Shure MV ห้าสิบเอ็ด นะฮะ โดยใช้โหมด Flat แล้วก็ใช้เลเวลอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะฮะ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ดูนิดนึงนะครับ คือตรงนี้นะฮะ Advanced ไมโครโฟนตัวนี้นะครับ สามารถตั้ง bitrate ได้ที่ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย จนถึงสูงสุดอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน ได้ที่ สิบหก บิต และ ยี่สิบสี่ บิตนะฮะ ไอ้สอง channel ในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าเราอัดเสียงเข้าไปทีเดียวมันจะดังซ้ายขวา ก็คือเสียงอัดเข้าไปเนี่ยเป็น mono นั่นแหละฮะ แต่ว่ามันจะดังลำโพงซ้ายขวาพร้อมกันอ่าอัดได้พร้อมกันสอง channel เท่านั้นฮะ ไม่สามารถแยกเป็น mono channel เดียวได้ สังเกตตอนนี้นี่คือไมโครโฟน Shure MV ห้าสิบเอ็ด นะฮะ ทีนี้เราจะเข้าสู่การรีวิวแล้วก็การทดสอบต่างๆกันครับ สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินตอนนี้ผมใช้ไมโครโฟน Shure MV ห้าสิบเอ็ด ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะมาทดสอบในเรื่องของปรากฏการณ์เสียงบวมนะฮะ โดยที่ผมจะเข้าใกล้ไมโครโฟนนะ ตอนนี้ผมขยับเอาปากมาใกล้ๆกับไมโครโฟนนะแทบจะกินไมโครโฟนอยู่แล้วเสียงที่ได้ยินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับผมจะทดสอบเสียงพรึบโดยที่ผมจะพูดใส่ไมโครโฟนตรงๆนะครับ พอพานทอทหารชอช้างทหารถือถุงกินถั่วถอดถุงเท้า เวลาพูดตรงๆใส่ไมโครโฟนเสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วผมจะลองใช้ ตะแกรงหรือ pop filter นะฮะลองมากั้นระหว่างที่ผมพูดตรงๆใส่ไมโครโฟนโดยที่จะทดสอบในคำเดิมนะครับพอพานทอทหารชอช้างทหารถือถุงกินถั่วถอดถุงเท้า พอพานทอทหารชอช้างทหารถือถุงกินถั่วถอดถุงเท้า เวลาใช้ pop filter เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับผมจะทดสอบในการเคาะไปที่ boom arm นะฮะซึ่งแน่นอนนะไมโครโฟน Condenser เนี่ยเวลาเคาะ boom arm มันจะมีเสียงอยู่แล้วมาลองฟังกันดูครับ เสียงก็จะเล็ดเข้ามาประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมจะมาทดสอบการใช้งานโหมดต่างๆของไมโครโฟนตัวนี้นะครับโดยที่ตอนนี้ผมอยู่ที่โหมด flat เสียงที่ได้ยินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะปรับไปที่โหมดต่อไปแล้วนะ อ่าอันนี้ก็คือโหมดพูดนะฮะหรือว่าโหมด speech เสียงที่ได้ยินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีความแตกต่างกับโหมดแฟลตอย่างแน่นอนนะฮะมันจะแตกต่างมากน้อยแค่ไหนก็ลองรับฟังรับชมกันดูแล้วกันนะครับแล้วตอนนี้ผมจะสลับไปที่โหมดต่อไปครับ อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่โหมดที่คล้ายๆโหมด speech นะฮะแล้วก็มีรูปเครื่องดนตรีอยู่ตรงกลางมีรูปตัวโน้ตอยู่ตรงกลาง เสียงที่ได้ยินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือโหมดที่มีสัญลักษณ์อย่างในภาพนี้นะครับต่อไปผมจะขยับไปที่โหมดต่อไปครับ โหมดนี้จะเป็นโหมดเหมือนรูปกีตาร์นะฮะก็คือใช้งานกับเครื่องดนตรีเป็นหลักนะฮะเสียงที่ได้ยินก็จะเป็นประมาณนี้ผมเชื่อว่าในแต่ละโหมดจะมีเสียงที่แตกต่างกันนะครับเสียงที่ได้ยินก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วตอนนี้ผมจะขยับไปในโหมดถัดไปครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโหมดที่หน้าตาเหมือนลำโพงนะฮะเสียงที่ได้ยินก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งโหมดนี้ก็เป็นโหมดสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งก็คาดว่าน่าจะเอาไว้ใช้กับพื้นที่ที่เสียงดังๆนะฮะโดยที่เสียงที่ได้ยินก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วผมจะกลับไปที่โหมดแฟลตที่เป็นโหมดดั้งเดิมโหมดตั้งต้นของมันก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ผมกลับมาที่โหมดแฟลตแล้วนะครับต่อไปนะครับผมจะพูดถึงข้อดีกับข้อเสียของไมโครโฟนตัวนี้เท่าที่ผมได้ลองใช้งานเองนะฮะมาลองฟังกันดูแล้วกันขออ่านโพยนิดนึงลืม <laughs> ข้อดีอย่างแรกนะครับก็คือไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบขาเสียบตรงนี้มาค่อนข้างดีนะฮะต้องเล่านิดนึงครับว่าไมโครโฟน Shure MV51 เนี่ยเป็นไมโครโฟนพี่ใหญ่ในตระกูล Shure เอ็ม วี อ่าในตระกูล Shure เอ็ม วี เนี่ยมันจะมีหลายตัวตัวนี้คือใหญ่สุดคือ Shure MV ห้าสิบเอ็ด แล้วก็จะมี Shure เอ็ม วี ห้า Shure เอ็ม วี เจ็ด ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นไมค์ Condenser นะฮะซึ่งสามารถเอาไปเทียบกับ Shure เอ็ม วี ห้า ได้น้องเล็กที่ผมเคยรีวิวไว้ก่อนหน้านี้นะฮะแต่ตัวนี้มันจะดีกว่าตรงที่ นี่ฮะ ตรงขาเสียบ boom arm ของตัวเนี้ยมันจะอรรถประโยชน์มากกว่าพอมันเสียบกับ boom arm แบบนี้มันทำให้เราสามารถเอาปากเข้าใกล้ไมโครโฟนได้มากนะฮะองศามันรับกับปากเราจะปรับก้มปรับเงยมันจะง่ายกว่ามากในขณะที่ Shure เอ็ม วี ห้า เนี่ยเวลาใส่ boom arm เนี่ยหัวมันจะกดฮะไม่ว่าคุณจะปรับยังไงหัวมันจะกดลงเวลาใส่ boom arm ก็จะต้องปรับเยอะนะฮะในขณะที่ตัวนี้เนี่ยเวลาใส่ boom arm เนี่ยมันก็จะสามารถมันปรับเลื่อนองศาได้เยอะกว่ามันก็จึงอเนกประสงค์ในการใช้งานมากกว่านะฮะซึ่งอันเนี้ยเป็นส่วนข้อดีที่ผม ทดลองใช้แล้วก็รู้สึกชอบมาก ข้อดีข้อต่อไปครับก็คือไมโครโฟนตัวนี้มันใช้งานง่าย มันเสียบสายตัวเดียวเข้าคอมพิวเตอร์ก็คือใช้งานได้เลยนะฮะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปลงซอฟต์แวร์ลงนู่นนี่นั่นไม่แปลกนะ เหมือนกับไมโครโฟน Condenser USB ทั่วๆไป Shure MV ห้าสิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยมันจะมีของแถมคล้ายๆกับ Shure เอ็ม วี ห้า ครับ ก็คือมันจะมีสายที่ข้างหนึ่งเป็น Micro USB อีกข้างหนึ่งเป็นสาย Lightning ก็คือสามารถเสียบตรงจากไมค์เข้าไปที่ iPad iPhone ได้เลยนะฮะ แต่ว่าถ้าสายนั้นหายก็ไม่ต้องกังวลนะ ไม่ต้องไปหาซื้อด้วยโคตรแพงเลย เท่าที่เห็นขายในตลาดนี่เป็นพันเลยนะ ไปซื้อสายแปลงไม่กี่ร้อยก็ใช้งานได้เหมือนกัน ข้อดีตรงนี้ก็คือเป็นอรรถประโยชน์ของมันนะ ก็คือสามารถใช้งานกับ device อะไรก็ได้ ขอแค่เสียบ USB เข้าคอมก็ได้ หาตัวแปลงเสียบเข้ามือถือ Android หรือจะเสียบเข้า iPhone ก็ใช้งานได้เช่นกันครับ ข้อดีข้อต่อไปครับก็คือตัว body เนี่ยมันทำจากเหล็กหมดเลยนะ โคตรแข็งแล้วก็โคตรหนักนะฮะ หมายความว่านอกจากเป็นไมโครโฟนแล้วเนี่ยมันยังใช้เป็นอาวุธได้ด้วยนะ ผมว่าถ้าหล่นลงขาเนี่ยมีตีนแตกแน่นอนอ่ะ คือเป็นได้ทั้งไมโครโฟนและอาวุธในอันเดียวกันนะฮะ ข้อดีข้อต่อไปครับก็คือเรื่องของ preset preset เสียงต่างๆเนี่ยเราสามารถปรับได้ตามใจอยากเลย ชอบไม่ชอบแบบไหนแล้วแต่เราเลย ซึ่งจากที่ผมได้ลองเล่นดูเนี่ยวิธีการเลือกโหมดมันจะคล้ายๆ Shure เอ็ม วี ห้า นะฮะ ก็คือคุณเลือกโหมดให้เรียบร้อยก่อน restart คอมหนึ่งครั้งแล้วค่อยมาปรับเลเวลปรับความดังความเบานะฮะ ถึงจะได้ค่าที่ดีที่สุดของโหมดนั้นๆนะฮะ อย่ากดเลือกเลย มันจะได้ค่าที่ไม่ตรงนะฮะ ผมแนะนำให้ใช้วิธีนี้ในการ setup ซึ่งผมเจอเพราะว่าผมใช้งาน Shure เอ็ม วี ห้า มาก่อนหน้านี้นะฮะ นี่ก็เป็นส่วนของข้อดีครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียอย่างแรกนะครับก็คือมีน้ำหนักพอสมควรนะ ถ้า boom arm คุณไม่แข็งแรงเนี่ยไอเนี่ยมีโอกาสร่วงสูงมาก บอกเลยว่ามีโอกาสร่วงสูงมาก ก็พยายามหา boom arm ที่มีความแข็งแรงมากพอสมควรนะฮะ ถึงจะรับน้ำหนักมันได้ น้ำหนักมาประมาณเท่าไหร่ ห้าร้อย กว่ากรัมนะ เท่าที่ผมชั่งมา ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรนะ ข้อเสียข้อต่อไปครับ เนื่องจากว่ามันเป็น mic Condenser ซึ่งข้อเสียอันนี้มันเป็นข้อเสียประจำของ mic Condenser อยู่แล้ว ก็คือมันจะค่อนข้างพรึบพรับนะฮะ มีเสียงพึบพับ ถ้าเกิดคุณพูดตรงๆใส่ไมโครโฟน สังเกตว่าตอนที่ผมพูดเนี่ย ผมหันไมโครโฟนมาด้านข้าง แล้วผมพูดผ่านมัน อ่า ก็จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ไปได้โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินนะฮะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ว่ะฉันพูดผ่านไมโครโฟนไม่ได้ ฉันต้องพูดตรงๆ คุณก็ต้องหาฟองน้ำหรือหา pop filter แบบนี้มาใช้งานนะ ซึ่งอันเนี้ยก็มีอยู่นะ มันก็ช่วยลดปัญหาเรื่องของเสียงพึบไปได้พอสมควรเลยล่ะ ซึ่งผมก็ได้ทดสอบให้ดูแล้วนะฮะ ซึ่งคุณจะหา pop filter แบบนี้หรือจะหาฟองน้ำมาใส่ก็สุดแท้แต่คุณจะ adapt เอานะฮะ ข้อเสียข้อต่อไปครับก็คือเนื่องจากรูปร่างของไมโครโฟนแบบนี้เนี่ยมันหาฟองน้ำค่อนข้างยากนะ ซึ่งผมเองก็สั่งซื้อฟองน้ำของไมโครโฟน Audio Technica เอ ที สองศูนย์สองศูนย์ มานะฮะ แต่มันยังมาไม่ถึงไว้มาถึงผมจะลองแปลงใส่กับตัวนี้ การใส่ฟองน้ำกับการใช้ pop filter ที่เป็นตะแกรงแบบนี้เนี่ยมันจะให้โทนเสียงที่ต่างกันนะฮะ แต่สำหรับผมนะผมคิดว่าใช้แบบไหนก็ได้ฮะ ขอแค่อย่างเดียวไม่บังหน้าจอตอนเวลาเราใช้งานก็พอ เพราะว่าเพราะว่าผมเอามาใช้ในการบันทึกเสียงตอนที่เราเล่นเกมนะฮะ เพราะฉะนั้น อะไรก็ได้ขออย่างเดียวอย่าบังหน้าจอก็พอ ข้อเสียข้อต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการปรับโหมดนั่นแหละ เท่าที่ผมลองนะ ตัวนี้กับ Shure เอ็ม วี ห้า เนี่ยมันจะมีความคล้ายกันก็คือเรื่องของการปรับโหมดโหมดเยอะไง เวลาเราปรับโหมดเนี่ยเราปรับเลยไม่ได้นะ ปรับเลยมันจะได้ค่าที่แบบไม่ค่อยโอเคอ่ะ บางทีมันก็ลั่นเสียงดังมากเกินไป วิธีปรับโหมดให้ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือคุณจะต้องปรับโหมดให้เรียบร้อย แล้วก็ restart คอมหนึ่งครั้ง จากนั้นค่อยมา set up level เอาค่าที่คุณรู้สึกว่ามันพอดี นั่นแหละฮะ มันถึงจะได้ค่าโหมดที่พอดี ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่มีบอกอยู่ในคู่มือนะ ผมเจอเพราะว่าผมก็ลองปรับเล่นไปเรื่อยนะ จนเจอวิธีนี้ว่า อ๋อ ปรับแบบนี้ work สุด นี่ก็เป็นส่วนของข้อเสียครับ และนี่ก็คือการรีวิวสั้นๆของไมโครโฟน Shure MV51 นะฮะ ซึ่งผมเองก็ซื้อมาใช้งานเอง ซึ่งผมเองก็อยากให้ผู้ชมลองพิจารณากันดูนะครับว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยมันดีไหมเหมาะสมกับคุณไหม ก็ลองเอาข้อมูลส่วนนี้ไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจดูแล้วกันครับ
ตอนนี้เนี่ยช่องผมมีเปิดให้ร่วมสนับสนุนรายการได้แล้วนะครับสำหรับคนที่พอจะมีกำลังทรัพย์ อยากจะร่วมสนับสนุนรายการเนี่ยก็สามารถทำได้ผ่านสองช่องทางนี้นะครับจะผ่าน PayPal หรือผ่านจอยใน YouTube ก็ได้รักกันชอบกันอย่าเก็บไว้ในใจนะฮะเพราะว่ามันเป็นรูปธรรมนะจับต้องไม่ได้ <laughs> แต่ถ้าอยากให้จับต้องได้เนี่ยแนะนำว่าให้สนับสนุนผ่านสองช่องทางนี้นะฮะผมก็จะจับต้องได้แล้วก็จะทำให้ผมเนี่ยมีแรงมีกำลังใจลุกขึ้นมาทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะฮะ ก็หวังว่าผู้ชมจะร่วมสนับสนุนแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังทำนะครับขอบคุณมากครับ